รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ แนะนำรถเก๋งราคาประหยัดนะคะ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เอาไปขับคุ้มๆนะคะทุกท่าน วิ่งได้ใช้งานได้นะคะ รถใช้งานได้ปกติค่ะ รถปี เก้าเก้า นะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดาค่ะ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถอยู่ในอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ รถเกียร์ธรรมดาขับขี่ได้กันแดดกันฝนกันลมกันได้ สนใจทักดูรถทดลองขับหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ อย่าลืมนัดล่วงหน้ากันด้วยนะคะทุกท่านก่อนออกเดินทางอัปเดตสถานะของตัวรถกันก่อน เพื่อประโยชน์ของตัวท่านจะได้ไม่เสียเที่ยวเสียเวลากันนะคะ สำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ